ประวัติตำบลนาขาม ตำบลนาขาม เดิมเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตปกครองของตำบลสามขา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้แบ่งเขตรับผิดชอบออกจากตำบลสามขา ไปเป็นเขตการปกครองตำบลนาขาม โดยมีนายหนูศรีตาลพันธ์เป็นกำนันคนแรก และได้มีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง บ้านคำอีหง หมู่ที่สอง บ้านนาขาม หมู่ที่สาม บ้านนนฟองแก้ว หมู่ที่สี่ บ้านคำปะว่าน หมู่ที่ห้า บ้านบอนเขียว หมู่ที่หก บ้านโนนสว่าง และหมู่ที่เจ็ด บ้านสุขเจริญจนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นายบุญมาฉายฉัน ก็ได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นกำนันตำบลนาขามคนที่สอง และท่านได้แยกหมู่บ้านเพิ่มขึ้นอีกสองหมู่บ้านคือ หมู่ที่แปดบ้านสุขสมบูรณ์ และหมู่ที่เก้าบ้านบอนเขียวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นายคำจุฑาผิวก็ได้เข้ารับตำแหน่งกำนันตำบลนาขามเป็นคนที่สาม และได้มีการแยกหมู่บ้านเรื่อยมา จนปัจจุบันนี้ตำบลนาขามมีการปกครองทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้านกำนันตำบลนาขามท่านต่อมาคือนายสัญชาติดลวิชัยเป็นกำนันคนที่สี่ กำนันคนที่ห้าคือนายสุรัตน์ลาเลิศ และปัจจุบันกำนันตำบลนาขามคือนายฉลองศักดิ์สัตนาโคประวัติการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ตำบลนาขามแยกการปกครองออกจากตำบลสามขา สภาตำบลนาขามได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสภาตำบลนาขาม เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาม ตามพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงฐานะสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต่อมา องค์การบริหารส่วนตำบลนาขาม ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ องค์การบริหารส่วนตำบลนาขาม ได้ขอเปลี่ยนแปลงฐานะจาก องค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบลนาขาม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสองเขตดังต่อไปนี้ เขตที่หนึ่ง ประกอบด้วย หมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ หมู่ที่หก หมู่ที่สิบ หมู่ที่สิบเอ็ด หมู่ที่สิบสี่ หมู่ที่สิบห้า และหมู่ที่สิบหกเขตเลือกตั้งที่สองประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สาม หมู่ที่ห้า หมู่ที่เจ็ด หมู่ที่แปด หมู่ที่เก้า หมู่ที่สิบสอง หมู่ที่สิบสาม และหมู่ที่สิบเจ็ดโดยสามารถมีนายกเทศมนตรีหนึ่งคน และมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบล สิบสอง คน แบ่งเขตรับผิดชอบตามเขตเลือกตั้งเขตละหกคน สภาพทั่วไป เทศบาลตำบลนาขาม ตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดกาฬสินธุ์ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอกุชินารายณ์ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ หกสิบสาม กิโลเมตร ห่างจากอำเภอกุชินารายณ์ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ที่ทำการสำนักงานเทศบาลตำบลนาขาม ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาขาม อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดกับถนนสายกุชินารายณ์นามน มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่
คำขวัญตำบลนาขาม พระธาตุเด่นตระการ ลำธารห้วยส้มป่อย มันอ้อยปลาอุดม น่าชมหนองเป็ดกา ล้ำค่าข้าวโพดหวาน ชื่นบานบุญเข้าพรรษา สวนป่าดงแม่เพ
ข้อมูลด้านการศึกษาและข้อมูลด้านสาธารณสุข ข้อมูลด้านการศึกษา โรงเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลนาขาม มีทั้งสิ้น หก โรงเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนโนนคำวิทยา สอง โรงเรียนนาขามวิทยา สาม โรงเรียนบอนเขียวราชบำรุง สี่ โรงเรียนบ้านสุขเจริญ ห้า โรงเรียนบ้านคำป่าว่าน หก โรงเรียนบ้านคำอีหง และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งหมด แปด แห่งด้วยกันก็คือ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสว่าง สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคำป่าว่าน สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบุรพาภิรมย์สุขเจริญ สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างหงทอง ห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนฟองแก้ว หก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบุรพานาขาม เจ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบอนเขียว แปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสุขสมบูรณ์ ข้อมูลด้านสาธารณสุข พื้นที่เทศบาลตำบลนาขาม มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอยู่สองแห่ง ก็คือ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนฟองแก้ว สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสว่าง